คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมาพักอยู่ที่แถวแถวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็เดินมาด้านหลังที่พักของผมนะครับ ซึ่ง ด้านหลังที่พักของผมนะครับ ก็จะมี รีสอร์ทนะครับที่ชื่อว่า เซเพียร่านะครับ ซึ่งที่นี่ โอ้โหวิวสวยมากๆนะครับ ก็เลย อดที่จะเก็บภาพนะครับขออภัยอดที่จะเก็บภาพเก็บวิดีโอคลิปมาฝาก ทุกท่านไม่ได้นะครับ คุณผู้ชม อ่ะดูนะครับคุณผู้ชมครับว่าสวยหรือไม่สวยนะครับ ผมยืนอยู่ข้างนอกนะครับ ไม่ได้เข้าไปข้างในเนื่องจากว่า เราไม่ได้พักที่นี่นะครับ เราพักอยู่อีกรีสอร์ทนะครับ แต่มันอยู่ติดกันนะครับ ก็เลยไม่กล้าเข้าไปนะครับ แต่ก็จะเก็บบรรยากาศ ด้านนอกแบบนี้ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ซึ่ง ดอกไม้สวยมากๆนะครับ นี่ครับผมอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ ก็จะเดินเล่น แล้วก็เก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับ ซึ่งโอ้โหวิวนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ดูครับวิว สวยงามจริง ๆนะครับ สวยงามครับคุณผู้ชมครับ นี่คือที่พักที่ชื่อว่าเซเพียร่านะครับ คุณผู้ชมครับ สวยงามจริง ๆ ครับ คุณผู้ชมดูนะครับว่าสวยไม่สวยนะครับ นี่เป็นทางเดินเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ จะมีสะพานแล้วก็มีโอ้ดอกไม้สวยมากๆนะครับ คุณผู้ชม นี่คือที่พักที่ชื่อว่าเซเพียร่านะครับ อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับ สวยงามจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ เป็นวิวภูเขาแล้วก็ดอกไม้นะครับ สีเหลืองอลามสวยงามครับ โอ้โห สวยงามเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ มีเสียงนกร้องเสียงแซ่เลยครับ